สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขออาเช็คพลังงานตัวตนของคุณแล้วก็ของเขานะคะ เราจะมาเช็คก่อนนะคะว่า พลังงานคลิปคลิปนี้จะเป็นอย่างไรเนาะจะเป็นในหัวข้อใดนะคะ เราจะมาเปิดหัวข้อกันก่อนเลยนะคะ ปกติแล้วเราจะเปิดหลังคลิปเนาะอ่าเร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 าจะเปิดหลังบ้านเนาะเราก็อ่า เหมือนเป็นการเปิดก่อนแล้วก็มาทำคลิปเนาะในอันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นการมาเปิดสดๆให้เลยนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรเป็นหัวข้ออะไรเอ่ยวันนี้นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณนั้นพยายามอยู่ในตรงนี้นั้น มันยังคงไปต่อและก็ยังคงราบรื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปากเสียงจะมีการพูดคุย จะมีการเหมือนกับติฉินนินทา จะมีการเหมือนกับติ หรือเป็นการเตือนเป็นการ ชื่นชมเป็นการพูดพูดคุย เป็นการใช้คำสื่อสารอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อให้ก่อเกิดการแบบ ทำลายความมั่นคงอะนะคะ เหมือนกับเป็นการที่เหมือนกับว่าไอ้ความมั่นคงที่คุณมีในตรงเนี้ยมัน มัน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 ได้สูญเสียไป มันได้เหมือนกับ เป็นการเหมือนกับ เขาเรียกว่ามีมีการพูดคุย มีการใส่ร้ายนะคะ เพื่อเป็นการเหมือนกับ เป็นการทำให้ก่อเกิดการพยายามที่จะทำลายความสำเร็จของคุณอะนะคะ ประมาณอารมณ์นี้เนาะ เพราะว่าในหัวข้อนี้ก็จะเป็นประมาณอารมณ์ว่า บุคคลที่พยายามพูดให้ร้ายคุณ หรือใส่ร้ายคุณ เขาจะ สามารถที่จะ ทำอะไรกับคุณได้ไหม หรือทำได้สำเร็จไหมในตรงนี้เนาะ เพราะว่าจากหน้าไพ่พลังงานหน้าไพ่ในตรงนี้เป็นพลังงานของคนที่ ใส่ร้ายป้ายสีเพื่อที่จะให้ความสำเร็จหรือความมั่นคงของคุณนั้นพัง หรือสูญเสียความมั่นใจหรือความเป็นตัวตนของตนเอง หรือไม่สามารถไปต่อได้นั่นเองเนาะอืมนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณนั้นพยายามที่จะไปต่อในตรงนี้ มีบุคคลมาสกัดกั้น มาทำให้ไม่สามารถไปต่อได้ เราก็เลยอยากจะรู้ว่าบุคคลที่พยายามที่จะทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในตรงนี้นั้น เขาจะทำอย่างไรและจะเป็นไปยังไงเนาะในตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะพลังงานนี้นะพลังงานของบุคคลที่ พยายามที่จะขัดขวางคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะใครกันนะที่จะมาขัดขวางคุณ เราจะมาขอดูพลังงานของเขา เขาได้เขาคนนี้นะคะได้ Knight of Pentacles เขาคนนี้นะคะ Knight of Pentacles ได้ราศีกันนะคะ หรือชาววันศุกร์ได้นะ แล้วก็อ่า Two of Cups ราศีกรกฎหรือชาววันศุกร์นะคะ แล้วก็ The Death นะคะ ราศีพฤศจิก เดี๋ยวเราขอ ห้า ใบนะคะ Two of Wands Two of Wands ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงชาวราศีเมษหรือวันอังคารได้นะคะ แล้วก็อ่า Two of Swords นะคะ ราศีตุลหรือชาววันจันทร์นะ โอเคนะคะ บุคคลเหล่านี้นะคะ ที่เรานั้นได้เอ่ยถึงราศีหรืออะไรไปในตรงนี้นะคะ ถามว่าบุคคลเหล่านี้นั้นเป็นอย่างไร บุคคลเหล่านี้หนึ่งแหละ จะเป็นบุคคลที่เขา เขาเป็นบุคคลที่มีฐานะอยู่พอสมควร มี มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มี อ่า การเงินดี มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียบพร้อม ก็คือดีเลยนะคะ แต่เหมือนกับว่าตัวเขานั้นไม่พึงพอใจในตนเอง ก็คือตนเองนั้นมีดี มีทั้งเงิน มีทั้งฐานะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมแล้ว แต่ก็ยังอิจฉาอยู่ แต่ก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่า คุณได้ดีกว่าเขา คุณไปไกลกว่าเขา ทั้งๆที่เขาเองเขาก็มี อ่า มีทุกอย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เพียบพร้อม เผลอๆบางทีเขารวยกว่าคุณด้วยในตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขาได้ใน Knight of Pentacles ในตรงนี้นะคะ แต่เขาไม่พึงพอใจในตนเอง เขาไม่มีความสุขกับตนเอง ประมาณอารมณ์ว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากเนาะ ประมาณอารมณ์นี้นะคะ แต่ใน แต่ในเคส เคส เคสนี้ ที่เรามองเห็นนะคะ ก็คือเป็นเคสของคนที่เขานั้นเคยชื่นชอบคุณ แล้วเขาได้ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความรู้สึกจากที่ชื่นชอบกลายเป็นมาอิจฉาริษยาคุณ หรือมีความที่รู้สึกเหมือนไม่อยากจะ support คุณอีกต่อไปในตรงนี้นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่อยากจะให้คุณนั้น อ่า ได้ไปต่อ หรือเป็นในลักษณะที่เหมือนกับสิ่งที่คุณนั้นจะได้ไปต่อในตรงนี้ มันมี มีอุปสรรคที่ติดขัด มีปัญหาอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะไปต่อในตรงนี้ได้นะคะ อืม เรามองเห็นถึง สอง เคส สอง กรณีนะ หรือรวมถึงการที่ว่าถ้าหากในทั้งหมดในตรงนี้เป็นคนคนเดียวกัน ก็คือจะเป็นในลักษณะที่บุคคลนี้มีความเพียบพร้อมในตนเอง แต่ว่าไม่มีความพึงพอใจ และก่อนหน้านี้นั้นเขาอาจจะเคย support เรื่องการเงินคุณ ให้เงินคุณ หรืออาจจะเป็นในลักษณะที่เคยเป็นเพื่อนคุณ รู้จักคุณมา เคยชื่นชอบ เคยตามจีบคุณอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในเมื่อคุณนั้นได้มีการปฏิเสธไป หรือคุณนั้นไม่ได้ให้การตอบรับ หรือทำให้เขานั้นพึงพอใจ เขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับจากที่เป็นมิตรกลับกลายข้ามฝั่งกัน เหมือนเป็นการไปอยู่ในฝ่ายตรงข้าม ก็คือเป็นฝ่ายศัตรูไปนะคะ ประมาณอารมณ์นี้ก็เลยเหมือนกับจากเป็นมิตรกลายเป็นศัตรูนะคะ ได้นะ เป็นลักษณะนั้นได้ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขานั้นจะทำอย่างไร และเขาจะยังไงต่อไปนะคะ เขาคนนี้นะคะ เขาก็ อ่า มีความรู้สึก มีความสุขอยู่กับตนเองนะคะ มีความสุขอยู่กับตนเอง มีความพึงพอใจกับตนเองแหละ แต่ว่าตัวเขาเองนั้นชอบบุลลีคนอื่นเขา ชอบใช้วาจาพูดคุยเหมือนกับเป็นการถากถางทำให้ผู้คนนั้น อ่า ดูไม่ดีหรือเอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น อะไรประมาณเนี้ยนะ เหมือนกับเป็นการพูดคุยเหมือนกับสนุกปากอะนะคะ อืม โดยที่ไม่แคร์ไม่สนใจกับการสูญเสียหรือ อ่า หรือความผิดพลาดอะไรในตรงเนี้ยนะคะ เหมือนกับว่าชอบพูด ชอบพูดการให้ร้าย เหมือนเป็นการเหมือนกับพูดสนุกปาก ไม่สนใจว่าใครจะสูญเสียหรือใครจะเสียหายอะไรประมาณเนี้ยได้ด้วยนะ อืม เพราะเรามองเห็นถึงการที่เขานั้นมี มี มีความที่เหมือนอิจฉาแหละ มีความอิจฉา มีความคิดเยอะคิดมาก มีความพยายามที่อยากจะพูดให้ก่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เกิดขึ้น แล้วก็เหมือนชอบทำให้ก่อเกิด ก่อเกิดเหตุการณ์การขัดแย้งอะนะคะ มากกว่าที่จะประนีประนอม หรือจะเป็นการในลักษณะที่ อ่า เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่ดีๆก็ชอบหาเรื่องอะ ประมาณอารมณ์เนี้ยนะคะ อืม อยู่ดีๆสงบ สงบไม่เป็นนะคะ ประมาณอารมณ์นั้นได้ แล้วก็ สิ่งใดที่ ที่ดีๆในตรงเนี้ยนะคะ สิ่งใดที่ดีอะ พอจะดีๆหน่อยในตรงเนี้ย เขาชอบทำพัง เขาชอบแบบทำลาย แล้วเขาก็ชอบดูความผิดพลาด ความสูญเสีย ทั้งๆที่เขาก็รู้นะว่า อ่า สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งดี สิ่ง พอเขา เขาก็รู้นะว่าเป็นสิ่งดี เขาก็พึงพอใจแหละ เขาก็โอเคกับสิ่งนั้น แต่เขาไม่สามารถที่จะรักษาสิ่งดีหรือสิ่งที่เป็นความสุขได้ใน ในตรงนี้ ก็คือเป็นลักษณะพลังงานเหมือนกับเขา เขารู้แหละว่าเป็นสิ่งเนี้ย ว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งดี เขาก็โหยหา เขาก็ต้องการมาโดยตลอด แต่เขาไม่สามารถหรือแสดงออกในการที่จะรักษาหรือ หรือให้สิ่งนั้น หรือสิ่งดีๆที่เขานั้นต้องการมาโดยตลอด ที่เขานั้นได้รับมาในตรงเนี้ย อยู่กับเขานานๆ หรือทะนุถนอมกับสิ่งเหล่านั้น หรือรักษาเอาไว้ในตรงเนี้ยนะคะ เพราะเขามีความรู้สึกเหมือน เหมือนกับว่าพอจะรู้สึกดีหน่อย อ่ะ ทุกอย่างพังแล้ว พอจะมีการโอ๋หน่อย มีการเหมือนเอาอกเอาใจหน่อย เอาแล้ว มีการถกเถียง มีการพูด พูดจาไม่ดีใส่ และทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่อะไรประมาณนี้เป็นได้ ความสัมพันธ์กำลังดีๆ ก็จะก่อให้เกิดสถานการณ์ที่ ที่ผิดพลิ้วไป หรือเป็นการนอกใจ หรือเป็นการทำลายความสัมพันธ์ไป ทั้งๆที่ตนเองนั้นไม่ได้ต้องการ แต่เป็นลักษณะที่เหมือนกับ เหมือนกับเป็นการอารมณ์ที่เขาเรียกว่า เขินกับการทำดีอะนะคะ ประมาณอารมณ์นี้ได้นะ เหมือนเป็นการเขินกับการทำดี สนุกกับการที่จะทำไม่ดีในตรงนี้อะนะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้เขารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขานั้นต้องการมาโดยตลอด และเป็นสิ่งที่เขานั้นโหยหามาโดยตลอด อยากจะให้สิ่งนี้อยู่กับเขานานๆ แต่เขาไม่รู้จักวิธีการรักษา เขาอยากจะมีความสุข แต่เขาไม่รู้จักวิธีการสร้างความสุข เพราะฉะนั้นแล้วในตัวตนของเขาในตรงนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่ หรือจะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นในตัวตนของเขา หรือเขาเห็นว่าคุณนั้นกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือมีเหตุการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนั่นเองนะคะ เพราะเขา อ่า นะคะ ก็คือเขาเห็น เขาเห็นคุณ เขาเห็นคุณกำลังไปได้ดี กำลังมีจุดเริ่มต้นใหม่ มีชีวิตที่ใหม่ เขาเห็นแล้วเขาก็คิดเยอะคิดมากในเรื่องของคุณ มีความรู้สึกสงสัยในเรื่องราวของคุณ กำลังมองว่าคุณทำอย่างไร คุณไปในทิศทางใด ทำไมคุณถึงได้สำเร็จได้ขนาดนี้ คุณเริ่มต้นจากจุดไหน คุณทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการเหมือนกับประมาณอารมณ์ อารมณ์มีสาระเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สาระในเรื่องราวของคุณเกิดขึ้น เกิดสภาวะอยากจะสาระสักเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถามว่าเขาทำอะไรได้ไหม ไม่ ได้แต่สาระไปแล้วก็รู้เรื่องราวของคุณ แล้วก็ไปพูดคุยทำให้ก่อเกิดความเสียหายและสูญเสียให้กับคุณ ไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ใดๆนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือในลักษณะนี้ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ใน ในสิ่งที่เราเห็นในหัวข้อที่ว่าบุคคลที่พยายามที่จะทำลายความมั่นคงของคุณในตรงนี้นั้น เกิดจากการที่เขานั้นอาจจะ อ่า สามารถก่อเกิดได้ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจเนาะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วบุคลิกของเขาที่เรานั้นเห็น ในจากพลังงานหน้าไพ่ที่เรานั้นสัมผัสได้ในตรงนี้ก็คือเกิดจากบุคคลที่เรียกร้องความสนใจ แล้วก็ต้องการความสุข ต้องการความสำเร็จ ต้องการสิ่งดีๆเข้า อ่า เข้า เข้าในตัว ก็คือเหมือนกับ อ่า เป็นในลักษณะที่เหมือนกับอยากได้สิ่งดีๆ อยากจะพบเจอสิ่งดีๆ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตในตรงนี้เนาะ แต่ว่าไม่สามารถ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตนเองนั้นไม่รู้จักวิธีการสร้างหรือก่อเกิดความสำเร็จ หรือก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น ตนเองนั้นรู้จักวิธีการที่จะทำลายอย่างเดียว เรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับสถานการณ์เริ่มจะดีๆ อ่ะ ทำลายอีกแล้ว ความสัมพันธ์เริ่มจะดีๆ อ่ะ พังอีกแล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะที่เหมือนกับต้องการนะ ต้องการที่อยากจะอยู่อย่างสงบ ต้องการที่อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ไม่รู้จักวิธีการรักษา หรือทนุถนอม หรือเอาอกเอาใจ หรือทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นความรักที่ เอ่ สวีทหรือโรแมนติกได้ ไม่สามารถที่จะทำเหมือหรือหรือรักษาด้วยวิธีการอ่อนโยนหรือ หรือประนีประนอมในตรงนี้นะคะอืมนะไม่รู้จักวิธีการอ่อนโยนหรืออลุ่มอล่วยในความสัมพันธ์ หรือเป็นการยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ในตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าบุคคลที่ชอบจ้องจะทำร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่ในตรงนี้ก็ตามนะ เขามีเจตนาอย่างไร เพราะว่าในตรงนี้ในจากไพ่ Rider Waite ในตรงนี้นะคะ มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาสนุกปาก เป็นความอารมณ์เหมือนกับทำตามความพึงพอใจมากกว่าที่จะคิดร้ายประสงค์ร้ายและเหมือนกับมุ่งที่จะหมายชีวิตอะไรประมาณนี้นะเขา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 ไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่เขามีความเหมือนกับจุดประสงค์ก็คือ การที่เขานั้นอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะบอกกะอยากอยากจะเล่าลือข่าวสาร แต่ว่ามีการบิดเบือนในในในการที่จะพูด ก็คือสถานการณ์ของคุณดี แต่ไม่เลือกที่จะชมเชย เลือกที่จะพูดอีกในรูปแบบหนึ่งที่ตรงกันข้ามกันเพื่อให้คุณนั้นเสื่อมเสียอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะ กับไพ่ลมอ่ากับไพ่โซนจิตวิญญาณนะคะ Insight นะคะแล้วก็ Whispers แล้วก็ Divine Animal Soul Song Ask Your Soul ในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการที่ว่าคุณจะต้องมีความมั่นใจในตนเอง คุณจะต้องมีความรู้สึกเหมือนกับรู้ถึงความข้างในของคุณว่าคุณนั้นมีความต้องการอะไร แล้วคุณก็ต้องถามตนเอง ตอบกับตนเอง คุยกับตนเองอะนะคะ เป็นอารมณ์เหมือนคุยกับตนเอง แล้วคุณก็ต้องทำตามเสียงของหัวใจของตนเอง แล้วก็เหมือนกับปรารถนาสิ่งใด ต้องการสิ่งใดให้นำพาความรู้สึกที่อยู่ข้างในหรือความต้องการของคุณในตรงนี้นั้นออกมาแสดงให้ประจักษ์แล้วก็ทำให้สำเร็จในตรงนี้นั่นเองเนาะอืมเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือคุณจะต้องมีความมั่นใจแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่ตนเองนั้นจะทำหรือกับตนเองในตรงนี้นั่นเองนะ มีความมั่นใจแล้วก็เป็นตัวของตนเองให้ได้มากที่สุดและรักตนเองให้มากให้มากๆ คุณต้องมีความเด็ดเดี่ยวแล้วคุณก็ต้องมีความสุขอยู่กับตนเองให้ได้นะคะ ประมาณอารมณ์นี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรนะคะ Calling in your soulmate แล้วก็ Let your friend help you Retreat Let go of control issue Trust ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการที่ว่า สิ่งที่คุณร้องขอ สิ่งที่คุณนั้นเป็นไป สิ่งที่คุณนั้นกำลังจะจะดำเนินเดินหน้าไปในตรงนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเหมือนกับสร้างสถานการณ์หรือเหตุการณ์ทำให้คุณนั้นเหมือนกับ ไม่แน่ใจกับสิ่งที่กำลังจะไป ไม่แน่ใจกับเป้าหมายในชีวิตของคุณ มีความเหมือนกับสับสนกังวลใจ มีเหตุการณ์ใหม่ๆ มีเหตุการณ์ปรับเปลี่ยนสถานการณ์อะไรต่างๆในตรงนี้ มีจุดพลิกผันให้คุณนั้นแก้ไขอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้คุณจะต้องเชื่อมั่น คุณจะต้องอยู่กับตนเอง คุณจะต้องมั่นใจ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะไม่แน่ใจ จะมีอะไรมาบดบังทำให้คุณนั้นไม่สามารถที่จะไปต่อหรือมีความกังวลใจต่อความสำเร็จในตรงนี้ บอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุย จะเป็นการซุบซิบนินทา จะเป็นการปากต่อปาก หรือจะเป็นการดราม่าอะไรก็ตามในตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณนั้นร้องขอ สิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเป็นไป กำลังจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วในสิ่งที่คุณนั้นต้องการ สิ่งที่คุณนั้นกำลังจะเดินหน้า กำลังจะมุ่งหน้าไปในตรงนี้ กำลังจะประจักษ์ต่อสายตาผู้คน หรือรวมถึงสังคมที่คุณนั้นกำลังอยู่ หรือผู้คนที่กำลังดราม่าคุณอยู่ กำลังใส่ร้ายคุณอยู่ เขากำลังเห็นถึงความสำเร็จของคุณ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่คุณนั้นสมควรที่จะเป็นก็คือมั่นใจ แล้วก็เดินหน้าต่อไป แล้วก็สมควรที่จะมุ่งมั่นทะเยอทะยานในการที่จะประสบความสำเร็จ มั่นใจนำพาตนเองออกไป ผลักดันตัวเองออกไปนะคะ สิ่งเหล่านี้จะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อคุณนั้นมีความแข็งแกร่งและแข็งแรงมากพอ สภาวะจิตใจของคุณสำคัญ เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะต้องนำพาตนเองออกไปและผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความมั่นใจ คุณจะต้องผลักตัวเองออกไปนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหยุดยั้ง อย่าไปท้อ อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่คนอื่นเขาใส่ อ่า ใส่ร้ายป้ายสีคุณ หรือเป็นลักษณะของการในเชิงของ ของการบูลลี่ หรือการสบประมาทคุณในตรงนี้นะ คุณมั่นใจว่าคุณจะต้องสำเร็จ คุณจะต้องไปให้ได้ คุณจะต้อง คุณก็ไปให้ ไปให้ได้ให้สมดังที่คุณนั้นมั่นใจและปรารถนาในตรงนี้เนาะ คุณมั่นใจว่าอย่างไรแล้วจะต้องสำเร็จ คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ คุณมั่นใจว่าสิ่งนี้ทำแล้วจะออกมาดี คุณต้องทำมันต่อไปเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ออกมาดีให้ได้ดั่งใจ ให้ได้ดั่ง ดั่งที่คุณนั้นปรารถนาให้ได้ในตรงนี้นั่นเองเนาะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ ในหัวข้อที่ว่าบุคคลที่พยายามที่จะ อ่า ทำให้คุณนั้นสูญเสียความมั่นใจ หรือทำลายความสำเร็จของคุณในตรงนี้นั้น อ่า มีประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันได้ พูดคุยกันได้นะคะ ช่องของเราจะได้ อ่า เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งในตรงนี้เนาะ สนับสนุน support Super Thanks กันได้นะคะ หรือ อ่า สินค้าใต้ description ในตรงนี้นะคะ ใต้ล่างในตรงนี้เนาะได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้พี่ก็จะ อ่า พยายามเนาะว่า เออ มีสินค้าอะไรดีๆในตรงนี้ รวมถึงไพ่ดีๆที่พี่ใช้อยู่ในตรงนี้นะคะ ก็จะ อ่า นำมาโปรโมท นำมาแชร์นำมา อาบอกเล่ากันว่าตัวนี้ใช้ดีนะประมาณนี้โอเคนะคะเดี๋ยวพี่จะพยายาม เหมือนกับ มีมีมีหลายตัวอยู่นะคะที่พี่จะนำออกมาปักตะกร้าแล้วก็มาโปรโมทให้กับทุกๆคนทุกท่านได้ได้ได้สัมผัสกันในตรงนี้นะคะอย่าลืมติดตามเอาไว้ในตรงนี้แล้วกันนะคะในตรงนี้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะความสุขของคุณก็คือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ